สวัสดีครับทุกท่านนำทุกท่านมาที่เมืองตูรินนะครับ ตอนนี้ผมสาธิตปริกุลและคุณอดิศรพึ่งยาครับเราสองคนเตรียมที่จะนำทุกท่านไปชมเกมที่ยิ่งใหญ่ในยูทูสเตเดียมแห่งนี้ครับ เปิดย้อนกลับไปให้กับเพื่อนเลยครับ
คริสเตียโนโรนัลโด
ลูกนี้บอลออกข้างไปอีกครั้งครับ
โรนัลดินโญ่
ลูกนี้ทำได้เยี่ยมครับผ่านบอลไปได้สวยเลยลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ เรามาดูภาพช้ากันอีกครั้งครับ
เซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิช
นี้เป็นลูกทุ่มครับ
มาเซโล ริคาโด กาก้า คริสเตียโนโรนัลโด
แม่ประสานงานต่อบอลและจังหวะนี้และก็เป็นอีกครั้งครับที่ผู้รักษาประตูเซฟได้สวยงามเลยครับ
คริสเตียโนโรนัลโด มัตฮุมเมลส์ ริคาโด กาก้า เปโดร
ลูกนี้เป็นลูกตั้งเตะออกมา
ฮุมเมลส์
นี่ครับยังไม่ขยับขึ้นหน้าครับยังเคาะต่อบอลกันไปมาอยู่ครับ โอ้ดูครับรับส่งต่อบอลกันไปนี่ฝั่งตรงข้ามได้แต่งงไปตามๆกันเลยครับ และจังหวะนี้ผู้ตัดสินก็ต้องเป่าฟาวล์อย่างไม่มีข้อสงสัยเลยครับ
จังหวะเข้าบอลพลาดไปนะครับไม่เจอบอลเลยครับโอ้โหฟาวล์ครับ
โอ้โหบอลไปชนเสาครับแล้วก็หลุดออกหลังไปเลย เป็นลูกทุ่มของพวกเขาแล้วครับ
ริคาโด กาก้า ลอยส์
ลูกนี้ล้ำหน้าไปก่อนแล้วนะครับผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธงแล้วครับ
เซเก มิลินโควิช ซาวิช ลอยส์ คริสเตียโน โรนัลโด
โอ้เล่นรับส่งต่อบอลกันอย่างนี้อีกฝั่งก็และลูกนี้เป็นประตูครับ นี่ครับดูจากภาพช้ามุมนี้จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับเป็นประตูที่สวยงามครับ
เฟลิเป้ อันเดอร์สัน
และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห
เบนเซม่า
ผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวหมดครึ่งแรกแล้วครับ ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมในครึ่งหลังแล้วครับ
เปโดร เซเกมิลินโควิชซาวิช
ลูกนี้โยนเข้ามาแล้วครับ
เปโดรโรดริเกส
อาจจะมีสิทธิ์ผ่านลูกนี้เข้าไปแล้วครับ
ริคาโดกาก้า โรนัลดินโญ่ ลอยส์ โรนัลดินโญ่
ดูนะครับอ่านเกมได้เยี่ยมครับเข้าไปสกัดได้ถูกจังหวะเวลาเลยครับ
เซเกมิลินโควิชซาวิช
เปิดได้ดีเลยครับ เอาละครับตอนนี้พวกเขาพยายามตั้งเกมบุกขึ้นไปนะครับแต่ต้องระวังการสวนกลับเหมือนกันครับ โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ ลูกนี้ไม่เป็นประตูครับ
C'è una sostituzione.
บอลทะลักออกไปครับ
เซเกมิลินโควิชซาวิช
และเขาก็ยิงเลยครับยิงพลาดไปเลยครับลูกนี้
อเล็กซ์เตเยส
และลูกนี้ยิงเลยครับโอ้เป็นเซฟที่สุดยอดจริงๆครับ
อิมโมบิเล่ ริคาโดกาก้า
เวลาเหลือน้อยลงเรื่อยๆแล้วนะครับ7 นาทีสุดท้ายครับ
คริสเตียโนโรนัลโด
โอ้โหเป็นลูกเซฟที่ลูกนี้ธงถูกยกขึ้นมาก่อนแล้วนะครับกลายเป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อนแล้วครับ โอ้พวกเขามีโอกาสแล้วนะครับแต่ไม่ได้ครับ
L'arbitro ha segnalato 3 minuti di recupero.
เขาเปิดบอลให้เพื่อนไปได้สวยเลยครับ